คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม แต่ถ้าอยากรู้อะไร แอดไลน์เฮียมาได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับเว็บ Sclub หนึ่งหกแปด นะครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย พี จี กันให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะครับผมก็อยู่กันกับเฮียกล้วยนะวันนี้ก็มากับช่วง auto ตามสถิตินะครับผมบอกเลยว่าเกม Heist Stakes นะผมเป็นเกมสล็อตค่าย พี จี เว็บ Sclub หนึ่งหกแปด เนี่ยปล่อย auto แล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแตกหนักมากนะครับผมตามสถิติที่เฮียกล้วยไปดูมามันจะออกดีอะไรขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับไปครับผมตอนนี้กล้วยมีอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน จะปล่อย auto ไปเลย ห้าสิบ รอบครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเฮียกล้วยจะบวกสักเท่าไหร่นะมันบอกมาว่ามันแตกหนักนะผมแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกหนักเพราะโบนัสหรือว่าแตกหนักเพราะว่าหมุนได้นะครับผมเราก็รอรอรุ้นไปตามกันดีกว่าช็อตนี้มาก่อนเลยสองร้อยสี่สิบบาททุนจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน นะผมเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอดูกันไปครับผมไปครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบช็อตนี้หมุนไปก่อนช็อตนี้หมุนไปก่อนยังไงขาด K แถวสามครับผมยังไงขาด Q Q มาสวยอยู่มาก่อนเลยหกสิบไหลต่อได้ไหมแถวหนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอายังไงมาถึงลุ้น scatter เลยลุ้น scatter เลยมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า อืมยังไม่เข้ายังไม่เข้ามันมาให้ลุ้นก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนอย่างไรยังไม่มาครับผมยังไม่ออกมาไหมยังไม่มาขาดแถวสามผมขาดนิดขาดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆนะผมเราไม่รีบไม่ร้อนอยู่แล้วนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมอย่างไรช็อตนี้ยังไม่ออกช็อตนี้ยังไม่ออกขาดเอแถวสองครับผมมาหน่อยสิของงามๆมาหน่อยสิของงามๆยังไงมี scatter หลงมาอยู่หนึ่งตัวช็อตนี้มาก่อนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไหลต่อแถวหนึ่งยังไม่ดีเท่าไหร่นะผมมาก่อนสามสิบบาทครับมีไหมอืมวายมาสวยครับผมมาดิครับพันสี่มาดิครับพันสี่ไหลต่อได้ไหมโอ้โหแหม scatter ไม่ควรออกจังหวะอย่างนี้นะผมไม่ดีเลยนะไปครับผมแต่ไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆก่อนเราจะเชื่อตามสถิติที่เฮียกล้วยไปดูมาเพราะว่าเฮียกล้วยไม่เคยดูพลาดเลยสักครั้งนะครับผมไปครับเราก็ปล่อยไปเลยเราก็ปล่อยไปเลยอืมหูยวายอยู่ผิดที่ไปนิดนึงไม่เป็นไรครับผมรอไปก่อนเดี๋ยวก็มาเองมี scatter เข้ามาอยู่หนึ่งตัวมีไหล K มาก่อนที่หนึ่งร้อยครับผมมีอีกหรือเปล่าวายมาสวยวายมาสวยมาก่อนเลยหนึ่งร้อยหกสิบอืมไม่มีต่อแล้วผมมานิดมาหน่อยนิดหน่อยเอาหมดนะช็อตนี้มาก่อนห้าสิบบาทครับผมไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่ออกยังไม่ออกครับผมมาแล้ว A มาอยู่นะสองร้อยมาก่อนสองร้อยวายมาสวยครับผมช็อตนี้มาดีครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทเน้นๆไปหนึ่งดอกไหลมาต่อดีอีกพันสี่ยังไง ไม่มีแล้วมาก่อนเกือบสามพันได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆครับผมไม่รีบ เดี๋ยวมันก็เข้าของมันเองนะครับผมเราก็เชื่อตามสถิติที่เราไปดูกันมานะครับไปครับผมเรื่อยๆนะเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมปล่อย auto อย่างเดียวเลยนะใครที่สาย auto ดูไว้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นแนวทางได้อย่างดีนะยังไงอืมมีมาอยู่หกสิบมีมาอยู่หกสิบวายมาสวยวายมาสวยมาก่อนสองร้อยหกสิบบาทครับผมโอ้โห scatter อยู่ๆก็มาครับผมเกินไปเอาว่าทุกคนมาถึงก็ free spin สิบรอบเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจะบวกขนาดไหนนะเอาว่าเอาว่าได้เรื่องได้เรื่องบอกแล้วยอโต้ของเฮียกล้วยของจริงอยู่แล้วนะผมตอนนี้มานิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปสวยงามมาดีครับมาดีสองพันสามเอามาทุกคนคืนทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ไหลมาต่อดีมาต่อดีหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทมีมาต่อมาดีครับหมื่นสองมันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้นเอาดีเอาดีกำไรมาแล้วทุกคนกำไรมาแล้วเป็นหมื่นนะตอนนี้นะทุนจากสี่หมื่นเจ็ดนะครับผมกำไรบวกมาหมื่นสี่แล้วนะตอนนี้นะไปครับผมเหลืออีกสี่รอบว่ายังไงมีมาอยู่ครับผมนิดๆหน่อยๆมีหรือเปล่ายังไม่มีไม่เป็นไรครับผมยังไงสวยงามไปดีสวยงามไปดีเอาว่ากำไรมาแล้วหมื่นห้าไหลมาต่อสวยงามช็อตนี้โอ้โหกำไรมาแล้วหมื่นหกครับผมเกินไปหรือเปล่าเอ้ยหมื่นหกไรหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วครับผมโอ้โห เกินไปทุกคนเกินไปนะยังไงเล่ายังไงเล่ามีหรือเปล่าไม่มีแล้วโอ้โหกำไรมาหมื่นแปดเน้นๆเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าอย่างเดือดนะใครอยากรู้หรือว่าอยากได้เทคนิคอะไรเนี่ยก็ add ไลน์เฮียกล้วยมาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม